สองฝ่ายบอกชื่อ
ปีหนึ่งห้องหนึ่งพวกอีห้าว
ปีหนึ่งห้องหนึ่งเซียวเซียว
ปีหนึ่งห้องหนึ่งหวังตง
จีจี้ห้องแปด เจนบอก
เจนนี่ moment chill
ปีหนึ่งห้องสองหัวเทียนหลง
ปีหนึ่งห้องสองหลัวเทียนต้า
ปีหนึ่งห้องสองเสียหัวเย่
ปีหนึ่งเหรอ ดูจากรูปร่างของเขาถ้าบอกว่าเป็นผู้ใหญ่ข้าก็เชื่อ
โอ้โห
จับเวลาป่ะ
เริ่มการแข่งขัน
เอ๊ะเหมือน ดูในตัวอย่าง อี พี แล้วมันดูมันน่ากลัวเหมือนกันแต่คิดว่าไม่มีอะไร จะยากเกินไปนะ
คิดถึงอันนี้เลยอะตัวต่อ ไอตัวเขียวอะ
อัคราจารย์เหรอ
สามวงเหรอ
ทักษะที่หนึ่ง
ทางคนสารเหรอ
แมง มอสเหรอ
ราคชสาร
ทำไมคนจะสารอ้วนจัง แต่ก็อุ้ยอะไรอ่ะ สงสาร ปีกกิโยติน
กองหน้านำบุกตามข้ามา
แต่โคชสารถ้าเปิดก่อนมันได้เปรียบอยู่แล้วมันป้องกัน
จิตจับและแบ่งปัน
น่าจะผลักพวกคุณกระเด็นมากเลย
เขาจะกระโดด
ด้วยนุ้ยนะจะโดดสูงแค่ไหน
โอ้มันเป็นลูกขนุนไม่จริงมั้ง
โอ้โห
ใช่กูคิดว่าพวกเราประมาท
อย่าประมาทคู่ต่อสู้นะคะไปเรียนรู้กับพี่ถังซานเยอะ
ๆคล่องแคล่วนะ
อีกฝ่ายชิงลุกแต่แรกอย่าสับสนตำแหน่งนะ ใช้กลยุทธ์ที่คุยกันก่อนแข่ง
ๆใช้กลยุทธ์ที่เราคุยกันก่อนแข่ง ว้าย
รู้แล้ว ทักษะที่หนึ่ง ปีกิโยติน
สองหนึ่งได้เหรอเก่งจัง
โอกาสดี
ทักษะที่สองกระถางสั่นกระเพื่อมพลังเขาแข็งแกร่งมาก
กระถางไม่น่าจะ
ทักษะที่หนึ่ง โจมตีดวงจิต
เห็นป่ะ อ๋อเห็นอยู่
อย่างน้อยก็ดวงจิตก็ไม่ได้แข็ง
แต่ปรับท่าทางได้ในทันที เหมือนวิญญาณยุทธของเขาจะลดผลการโจมตีดวงจิตได้
อ๋อลดผลการโจมตีได้ด้วย
เราโจมตีกลับแล้ว
แต่ก็ยังแข็งแกร่งอยู่ปะหรือว่า
เพราะว่ามันปรับตัวได้เร็วไงพระเอกบอก
เราถูกมองออกแล้ว
แต่โคชสาร
เวลาให้หัวหน้า
มีเวลาให้
ทักษะที่สอง ผีเสื้อเทพีจรัสแสง
เจ้าของตัวแพ้เร็วจัง วงแหวนที่สองก็มีอายุพันปีพลังแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มจัดการสองคนนี้ก่อนก็แล้วกันจัดการพวกเขาได้ใครสู้ตายกับคนที่เหลือโอกาสชนะมีมากกว่า
ทักษะที่หนึ่ง
แต่จะสู้ได้ปะเธอจ้ะ
โอ้ยโอ้โหเฮ้ย
แข็งแกร่งจริงเขาจะสารนะ
เคลื่อนไหวในเงาพราย
ไป
วิธีก้าวประหลาดมาก
หนูไม่รู้จักหรอก ขึ้นลูกหนังแบบเงาพราย คชสารและต้นตำนานเองก็ ไปเพราะอะไรแบบนี้แหละ
เหมือนกัน
ก็จะสอน
ไม่แต่เขาจะ
ว้าย
เจอ
งวง
เจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเค่อนะไม่ได้เจอ
ตรงรับตัวเจ้าเซียว
อุ้ย อุ้ยพระเอกโดนเหรอ
ไม่ตาย
ไอคงเป็นวิธี ไหวไหมไหวบอกไหว
อุ้ยอาจารย์มาช่วยเหรอ
อาจารย์ช่วยทำไมอ่ะ
เขาจะโดนด่าไหมอะมาช่วยในการแข่งขันอะ
อ๋อไม่ได้เขาไม่ให้ค่า
อาจารย์ฟานผู้ไม่เกี่ยวข้องห้ามก้าวก่ายในการแข่งขัน ทำผิดครั้งแรกจะยังไม่ลงโทษแต่ถ้ามีอีกก็จะตัดสิทธิ์การแข่งของกลุ่มหัวอุ่ยเฮาตามกฎ
ในเมื่อข้ายื่นมือเข้ามาช่วยแล้ว เจ้าน่าจะเข้าใจความหมาย
หัวหน้า
ข้าถูกตัดออกจากสนามร่วมต่อสู้ไม่ได้อีก การโจมตีของเสียห้วนเย่ถ้าอาจารย์ฟานอุ๋ยไม่เข้ามาช่วยข้าคงบาดเจ็บสาหัสสู้ต่อไปอีกไม่ได้ ขอบคุณอาจารย์ฟานอุ๋ยที่มาช่วย
ขอบคุณอาจารย์
โชคดีที่ท่านช่วยไว้ทัน
ชอบอะ
ไม่งั้นเจ้าเด็กอุ๋ยเฮา คงต้องเจ็บหนักแน่
ๆมีข้าอยู่ ไม่ปล่อยเด็กเจ้าบาดเจ็บหรอก
เขาจีบกันอะ
เสียดาย การแข่งรอบนี้น่าจะแพ้แล้ว
ไม่แน่หรอก ข้าว่ายังมีโอกาสชนะ
เรื่องอะไรมีโอกาสเรื่องอะไรคือไม่เห็นเลย
โคตรสวย ผมได้แค่มีคนที่วงแหวนสิบปีจะมีประโยชน์อะไรแต่คนวิญญาณยุทธคู่กับมหาวิญญาจารย์กับรอด
หวังตงเพื่อหัวหน้าพวกเราต้องชนะ
เซียวเซียวข้าขอเวลาสิบห้าวิ
พลังวิญญาณข้าสูงถึงระดับสามสิบสองในมหาวิญญาจารย์แค่สองคน ถึงสู้สองต่อหนึ่งข้าก็มีโอกาสชนะเจ็ดส่วน
สู้ ระเบิดวงแหวนไหม
จริงเหรอ
ไม่รู้ ทำไม่เป็น
เหมือนกกไข่เลย
ไม่แต่กระถาง มันไม่น่าจะแบบ จุ่มจิ๋มกินกล่องแก้ว อะไรอ่ะ
ใหม่หรอ
ยาก
วงแหวนใหม่หรอ
ไม่ใช่มันวงแหวนที่สองมันยังไม่เคยทำ
สำคัญแห่งบ้านเมือง
ของสำคัญบ้านเมืองเลย
อุ้ยสวยนะ
ไม่น่าเชื่อ
สัตว์กระเบื้อง
ไม่น่าเชื่อพี่แกจะโหดอะไรขนาดนั้น
อุ้ยมันหลุด
เครียดอ่ะ
สำคัญแห่งบ้านเมือง
มหาวิญญาจารย์ที่บินได้ต้องวางแผนอะไรอยู่แน่ๆข้าต้องจัดการกับเขาก่อน
อย่าคิดว่าจะผ่านข้าได้
เจ้าเก่งจัง มึงเขาตัวเล็กแต่เขาแบบ หนูคือใครลูก
ดูสิจะทนได้แค่ไหน
เขาให้รอเท่าไหร่นะสิบห้านาทีอ่ะสิบห้านาทีนานมากเลยนะ ห้านาทีได้ไหมอ่ะ
ครึ่งการทูบไง เพราะว่าการทูบ
หนึ่งกับสองพร้อมกันพลังถูกผ่านเร็วมาก
ใช่พลังถูกผ่านเร็วสายอาหาร
ทักษะที่สอง
ไอ้นี่ก็พลังไม่หมดสักที
ทักษะที่สามแล้วมึง
ห้าวิ
สิบห้าวิอ๋อกูนึกว่า
ทนให้ได้
สิบห้าวิในการแบบรุนแรงก็รุนแรง
อยู่เดี๋ยวนี้ร่างกายเจ้าถูกร่างกายผ่านพลังไม่ไหว
ไปสิ
เร็วเร็วเร็วนางเอกนางเอก
อ๋อเลือด
เลือดแล้ว
ข้าชนะแน่
มาแล้ว ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าหลายนะอ้วน
เป็นไปไม่ได้
อะไรกูยังไม่รู้เลย
น้อง
เฮ้ย
น้องสลบไปแล้ว
อุ้ยคิดถึงเจ้าอ้วนเลยอ่ะ
ปล่อยเจ้าแน่
เอาแล้วเอาแล้วน่ากลัวจังเลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ยขนลุกอ่ะ
การระเบิด
ขนลุกอ่ะ
รวมวงแหวน
คนท
รวมวงแหวน
สองทักษะเป็นหนึ่งเดียว
ำแหวนเนาะ
นักเรียนปีหนึ่งมีทักษะระดับนี้เชียว
โอ้
รวมวงแหวนเนาะ
เออรวมวงแหวน
ไม่ทันแล้ว
ไม่ครูไปห้ามอยู่
อุ้ย
ไม่แล้วไม่แล้ว
ช้างอ่ะ
จะตายหรือเปล่า
ไม่อาจารย์ไม่ช่วย
ข้าตายหรือยังข้าเป็นใคร ที่ไหน
อุ้ยเหมือนทักษะเทพเลยอ่ะเทพปะเนี่ย
อุ้ย ใครใครมาหยุดอ่ะอ๋อคนนี้เหรอ
นู่นผอ ไม่รู้
กลุ่มหัวอุ๋ยเฮา ชนะ
น่าน่าจะคนนั้นแหละผอมาช่วย ไม่งั้นเนี่ยว่าน่าจะตาย
ระดับเก้าสิบห้าผอ
พวกเรา ชนะแล้ว
อืม น้ำตาไหลเหรอ
น้ำตาซึม
อาจารย์โจยินดีด้วยที่สอนเด็กให้เก่งได้ถึงสองคน
สองคนเหรอพออ้อเหยียน
ส่งชื่อพวกเขาขึ้นมา พวกเขามีสิทธิ์เป็นศิษย์สายตรงของฝ่ายนอก
เอ้าแล้วหัวอีเห้าล่ะ
พออ้อเหยียนมีหัวอุ๋ยเฮาอีกคนนะเขาต่างหากที่เป็น
วิญญาจารย์วงแหวนเดียวอ่อนแอเกินไป
โอ้โ
โอ
เขาน่าจะ
ห
้
เป็นสายพลังจิตที่พบได้น้อยใช่ไหม
เป็นครูไม่ได้แล้วอันน่ะ ไม่น่าอยู่ในโรงเรียนนี้
เจ้าเคยคิดไหมว่าสัตว์วิญญาณสายพลังจิตมีอยู่เท่าไหร่
เออ
ศึกษาไม่มากพอ
ถึงทักษะที่หนึ่งของอุ๋ยเฮาจะแข็งแกร่งแต่ยังไงก็เป็นวิญญาจารย์สายพลังจิต สัตว์วิญญาณสายพลังจิตหายากมาก
แต่เขามีหลายทักษะค่ะ
ถ้าไม่เสริมวงแหวนวิญญาณให้แข็งแกร่งอุ๋ยเฮามีพื้นที่ให้พัฒนาได้น้อยมาก เออ
พอเหยียนไม่เป็นไร สาขาวิญญาณยุทธไม่ต้องการแต่สาขาอาวุธต้องการครับ
เออ
สวี ข้าเชื่อสายตาเจ้า และข้าเห็นที่เด็กคนนั้นทำเมื่อครู่แล้ว ถึงเขาจะมีแค่วงแหวนเดียวแต่ก็กลายเป็นนักเรียนดีเด่นของสาขาอาวุธได้ ศิษย์สายตรงคนนี้ ข้ารับเอง
อืม
ไม่ได้ ถ้าคนอื่นรู้เข้าจะคิดว่าข้าใช้เส้นสายส่วนตัว
อืม ก็คือไม่ให้ทั้งสองคนเลย
อืม ตามสบายนะข้าขอตัวก่อน
ไอเนี้ยไม่ควรอยู่ในโรงเรียนสัตว์ประหลาดเลยมองคนไม่ขาด
ให้เวลาข้าสักสามปี ข้าอยากจะสอนเขาดู พอพื้นฐานเขาแน่นแล้วเจ้าค่อยตรวจสอบว่าเขามีสิทธิ์เป็นศิษย์สายตรงของสาขาอาวุธไหม
ได้ แล้วแต่เจ้า
อืมแต่ชอบความเที่ยงตรงอ่ะ
สาขาวิญญาณยุทธไม่ยอมรับอุ๋ยเฮาเป็นศิษย์ในอนาคตพวกเขาต้องเสียใจ
อืม
ใช่
ข้าจะไปดูเซียวๆกับหวังตงหน่อย
วิญญาณยุทธอ๋อวิญญาณยุทธแม่งก็จะไม่มันจะเหมือนแบบจะขัดขัดกับอาวุธใช่ไหมวิญญาณยุทธแม่งก็จะแบบพลังค่าแล้ว
อืม
หวังตงอาการไม่รุนแรงแค่อ่อนเพลียเท่านั้น แต่อาการของเซียวเซียวไม่สู้ดี ไม่แค่พลังวิญญาณพลังจิตก็เสียหายมากเช่นกัน
สอนในนี่ดี
อย่างน้อยต้องพักผ่อนหนึ่งวันหนึ่งคืน ห้ามใครเข้าไปรบกวนเด็ดขาด
หนึ่งวันหนึ่งคืนก็ยังดีอยู่นะ
หวังตง
กูนึกว่าแบบ
การแข่งตอนบ่ายเดี๋ยวข้าไปคนเดียวเอง
ห้าวัน
ต่อให้ต้องแพ้ข้าก็ต้องสู้จนวินาทีสุดท้าย
ไม่ได้เราต้องสู้ด้วยกัน เราเป็นหนึ่งเดียว
สู้อะไรค้อนเฮา
ยิ่งกว่านั้น เรายังมีพลังเฮ้าตรง เพื่อเซียวๆเราต้องชนะให้ได้
เฮาตรงมาจากเฮาเทียนได้นะค้อนเฮา
ใช่
เท้าตรงคือไอ้ที่มันทำไอ้นี่เราพื้นเป็นทีทองไง
สู้เพื่อเสียวๆกัน
อ๋ออ๋อ
แต่สู้กับใครวะตอนบ่าย
สู้กับกูมั้ง
ไม่พลัง
ตอนใช้พลังเข้าตรง พลังวิญญาณฟื้นตัวเร็วขึ้นมาก หวังตง
อ๋อเฮาตรงคือคน
ก่อนที่จะถึงการแข่งขันตอนบ่าย
อืม
กูขอโทษ
เราต้องปรับร่างกายให้พร้อมที่สุด
จำเลยก็จำไม่ได้ กูก็เฮาเทียนเหรอ
การทดสอบแบบคัดออกรอบเข้าสี่กลุ่มสุดท้ายเริ่มการแข่งขัน
คอนเฮา กูนึกว่าคนนี้เป็นคนช่วยนะไม่ใช่อ๋อ
อย่าแพ้เขานะ
เขานะเขานะฉันเชียร์อยู่อยู่อยู่
ฉัน รักก็ลองดูลองดูแปลว่าชนะ
อืม
ไม่รู้
น่าจะชนะแหละ
มึงมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นปีหนึ่งอะหนึ่งในล้านอะแต่กว่าจะมีคนเก่งแบบคนอ้วนๆนั้นอะ
อุ้ยสวยจัง
อืมตาแกสวย
ท่านแม่ ท่านเห็นหรือไม่ ข้าเป็นวิญญาจารย์เต็มตัวแล้วนะ
เอ๊ะแม่เขาเสียยัง
อืมเสียแล้ว
ในการทดสอบของนักเรียนใหม่ของโรงเรียน
อ๋อ กูก็จำไม่ได้แล้วแบบไม่เป็นไร
ข้าเข้ารอบสี่กลุ่มสุดท้าย
หมดสภาพ
เฮ้ยที่ เลือดออกแล้วนี่
แพ้ได้ยังไงเนี่ย
เจ้าจะออกไปเอง หรือให้ข้าส่งออกไป
บูระห่ำ
อืม
เฮ้ยแต่กูอยากเจอคนที่อยู่ในราชสำนัก <laughs> มันยังมีความ
ข้าจะหมั่นฝึกฝน
อืม
เพื่อเป็นผู้แข็งแกร่ง
อ๋ออยู่ในเกาะไง
ทำให้คนที่เคยรังแกท่าน ต้องชดใช้ให้ได้เลย
อืม
สู้ๆนะ
พิธีสุ่มคู่แข่งสี่กลุ่มสุดแกร่ง
แล้วสี่กลุ่มสุดแกร่งเคยสู้กันเองปะ
นี่ไงเดี๋ยวเขาจะให้
อ๋อ โอเค
ไม่รู้เขาทำสีตรงไหนนะเขาจะไปทำตาม
ทำสีตรงเกลียดคนภาคแล้ว
เขียวปิดปีเลย
สวัสดี ข้าคือเหยียนเศร้าเจ๋อ ผู้อำนวยการคนที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด ของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์
เหยียนเศร้าเจ๋อในฐานะเป็นผอ.โรงเรียนอันดับหนึ่ง
ทรง
เขามีสิทธิ์นั่งระดับเดียวกับกษัตริย์ทุกประเทศ
อืม
แล้วยังเป็นอัครพรหมยุทธ์ที่มีวิญญาณยุทธหายากอย่างรัศมีพญาหงส์เป็นผู้ที่แข็งแกร่งสูงสุด
นักเรียนรุ่นใหม่นี้มีพรสวรรค์ที่สุดในรอบร้อยปีที่ผ่านมา
คิดถึงเฮอร์ไมโอนี่ปะ เฮอร์ไมโอนี่
ทุกสนามจากนี้ข้าจะดูการแข่งของพวกเจ้า และหวังว่าพวกเจ้าจะทำให้ข้าประหลาดใจได้ เอาละเริ่มสุ่มได้เลย
สุ่มแล้ว
จะได้แข่งกับใครนะ
อ๋อแล้วคนเก่งๆมาต่อยกันอีกเหรอ ถูกปะ
อืม
สองสองสอง
สองสองสอง
สองสองสี่นะคณิตศาสตร์ผิด อืม
หมายเลขหนึ่ง
อ๋อ
กลุ่มของใต้หัวปิน
ฮะ เขาเหรอ ไม่คิดว่าจะได้เจอเขาที่นี่
ญาติกษัตริย์ปะ ใช่ป่ะเจน
ไต้มู่ไปไต้มู่หัวปินอืม
เออแต่ อืม อืม
น่าจะตระกูลเดียว